ตำบลเจริญสุข ตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 65 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที ซึ่งตำบลของเราเป็นตำบลเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ทำให้มีทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอ่งเขากระดูก เป็นแหล่งน้ำที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง หรือทางไหลลาวา ซึ่งยังสามารถพบเห็นร่องรอยการไหลของลาวาได้ในปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้วิถีชีวิตของคนในตำบลมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เงียบสงบ อีกทั้งยังดำเนินชีวิตแบบดั้งเดิม โดยการอาศัยป่าไม้หรือทรัพยากรต่างๆในตำบล ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตทุกชีวิตที่นี่ นี่คือผลมาจากการร่วมแรงร่วมใจกันในการอนุรักษ์ป่าไม้ ฟื้นฟูป่าชุมชนของชาวเจริญสุขนั่นเองค่ะ จนกลายเป็นป่าไม้ที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และทรัพยากรธรรมชาติที่ทุกคนในชุมชนต่างรักและหวงแหน เพราะป่าชุมชนที่นี่คือชีวิตค่ะ การช่วยกันดูแลควบคู่ไปกับการพึ่งพิงป่า ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแหล่งอาหารของชุมชน เช่น เห็ด หน่อโจด หน่อไม้ ไข่มดแดง รวมถึงหมู่บ้านใกล้เคียงยังได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร หรือรายได้เสริมจากแหล่งต้นน้ำแห่งนี้ค่ะ นอกจากนี้ป่าชุมชนเจริญสุขสามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ อาหารที่หาได้จากป่าตามฤดูกาล และยังมีนักปราชญ์ชาวบ้านคอยให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ สิ่งแวดล้อมชุมชนจะสมบูรณ์ได้ หากเราร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ป่าชุมชนจะมีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านก็มีสุขภาพที่ดี และชีวิตความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ